อันนี้ก็ทำการขัดตู้นะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องมีนะครับฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำนี้เราต้อง ล้างก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการขัดตู้เลยนะครับ ขัดตู้เลยให้เอี่ยมนะครับ ให้ขัดให้ ที่ตะไคร่น้ำพวก เศษอะไรให้หลุดก่อนนะครับ เมื่อเราขัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ เศษฝุ่นเศษตะกอนหรือเศษอะไรขี้ปลาอะไรนะครับ ให้นอนก้นก่อนครับ เสร็จแล้วเราจะใช้ ไอตัว ดูดน้ำปลาดูดเศษทิ้งนะครับ ใช้ตัวดูดขี้ปลานะครับ ก็ดูดเศษ ขี้ปลาออกให้หมดนะครับ ดูดไปเรื่อยๆครับดูดจนหมดเลยนะครับ เศษขี้ปลาเศษผงเศษอะไรต่างๆ ที่ตกพื้นลงมานะครับ ก็ทำการดูดนะครับ จากนั้นก็ทำการเปิดน้ำนะครับ พยายามเปิดน้ำให้ สุดนี้เลยนะ สุดท่อเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้แช่ด่างทับทิมต่อไปนะ ก็ต่อมานะครับ เราก็ต้องแช่ด่างทับทิมนะครับ อันนี้นะครับใส่ลงไปนะครับ เป็นด่างทับทิมนะครับ ใส่ให้มีสีของด่างทับทิมที่เป็นสีม่วงแบบนี้นะครับ แช่ไว้ประมาณ 30 ถึง 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เปิดน้ำทิ้งแล้วก็ล้างน้ำสะอาดนะครับ แบบนี้นะครับ